วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดนัดแดนเนรมิตที่เขาบอกกันว่าตลาดเนี้ยของกินถูกมาก มาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่า
ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดแดนเนรมิตนะครับเลียบด่วนแดนเนรมิตก็วันนี้เราพาไปกินหาของกินเล่นกันเนาะเพื่อนเนาะ
ได้
แล้วก็มา
street food นะ
จะอะไรนะ
street food
เอามีงบเท่าไหร่เอาพูดดิ
โอ้โห
ก็คือช็อตหน่อยแต่ว่าคือที่นี่ช็อตไม่เป็นไรนะเพราะว่าที่นี่ของกินถูกมาก
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะพาไปหาอะไรกินในงบ100 บาท มาดูกันว่าวันนี้พวกเราจะได้อะไรมากินบ้างในงบ100 บาท
โดยเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม และใช้งบเพียงแค่คนละ 100 บาท
ทุกคนมาดูกันว่างบ100 บาทของเราสองคนเป็น200จะใช้ซื้อคุ้มไหม
เคเบิลตอนนี้เราทีมเราเนาะคือเราก็มีงบคนละ100เนาะเพื่อนเนาะ
ได้
กินอะไรเพื่อน
นี่เราเจอแล้วผมจีนน้ำยาใต้
เฮ้ย มันจะซึกกี่บาทกันเชียววะ
ฝั่งนู้น50ค่ะฝั่งนี้60
นี่ก็จบที่เขียวหวานนะ
ก็คือ100คุณเหลือกี่บาทแล้วตอน
ตอนนี้100ผมเหลืออยู่40 บาทครับเพราะว่า
เฮ้ย
ร้านนี้60 บาท
เอา3ไม้ครับ ผมก็ได้ไปซื้อเฟรนช์ฟรายมานะครับ39 บาท
วันนี้ mission เราไม่ fail นะครับ เพราะว่าเราซื้อในงบ 100 บาทเป๊ะพอดีนะครับ ก็มีมะม่วงเบา แล้วก็ข้าวหมูทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ 100 บาทเป๊ะพอดีเลยครับ
ทุกคนค่ะนี่เราทำ mission fail นะคะ เพราะว่าเราซื้อมาทั้งหมด 105 บาท นี่มีอะไรบ้าง มีเป็นไก่ย่าง แล้วก็มีข้าวกะเพราไก่กรอบ แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง มันดูแบบน้อยใช่ไหมคะทุกคน แต่มันเกินงบไปแล้วนะคะ 105 บาทค่ะ
มันกี่บาทเพื่อน
30 บาท
เฮ้ย
มันเอาฟรี
คือต้องเอานะคืออย่างนี้คือห้ามพลาดนะคือของเด็ด
โดนอยู่แล้ว
คือของเด็ดที่นี่แหละ
ต้องซื้อเพราะว่าอยู่หน้าตลาดด้วย
วันนี้นะคะเราใช้ตังไป 50 บาทแล้วก็ 49 บาทเป็น 95 บาท
ของแพรวาได้กุ้งดองกับสปาเกตตี้50 กุ้งดอง 60 เกินงบมา 10 บาทนะคะทุกคนเป็น 110 บาท
นี่เพื่อนเราเหลือ30 บาทคิดว่าเราจะกินอะไรได้
ห่อละ25 บาท
แล้วคุ้มไหม
คุ้มสิครับดูสิ ดูเขาให้
อะไรนะเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ
ติดลบไง
อ้าวแล้วคุณมี40ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าเราอะจะลบ10 บาทเพราะว่าราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ50 บาท
โอ้เกินมา10 บาทนะ
ราคา50 บาท คนรู้
นี่50 บาทนะ
50 บาท ดูครับหมูตุ๋นกี่ชิ้นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ละลายละลายในปากอ่ะ
เฮ้ยเวอร์ปะเนี่ย
เวอร์
วันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ทำ mission fail บ้างสำเร็จบ้าง แต่วันนี้สนุกมากครับ ก็มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ อยากให้ทุกคนมาที่ตลาดเลียบด่วน ด้วยกันนะครับ